ครั้งนี้ที่นี่อ่างทองนะครับจะพาคุณผู้ชมได้มาชิมร้านก๋วยเตี๋ยวลับๆที่ครองใจชาวอ่างทองมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีนะครับกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าสมพิศตำบลโพสะอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองนะครับถึงแม้ว่าร้านนี้นะครับจะไม่เป็นร้านที่ดูหรูหราอะไรนะครับแต่ความอร่อยของร้านนี้บอกเลยครับว่าคือระดับตำนานที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านธรรมดาธรรมดาทำให้ลูกค้านะครับได้แวะเวียนกันมาแบบไม่ขาดสายกันเลยครับป้าสมพิศนะครับได้สะสมประสบการณ์การทำก๋วยเตี๋ยวมาอย่างยาวนานครับพร้อมกับเมนูหลากหลายที่ตอบโจทย์กับทุกความชอบไม่ว่าจะเป็นทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเข้มข้นเมนูต้มยำจัดจ้านหรือต้มจืดรสชาติกลมกล่อมแต่ที่เป็นเมนูที่เด็ดและเป็นเอกลักษณ์ของร้านของป้าสมพิศนั้นเลยก็คือก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟน้ำซอสมะเขือเทศที่เป็นสูตรลับเฉพาะของป้าสมพิศครับกับน้ำซอสเย็นตาโฟที่ไม่เหมือนใครเพราะที่นี่จะมีรสชาติที่หวานมาจากมะเขือเทศแท้ๆยิ่งถ้าสั่งเป็นแบบเกี๊ยวกุ้งนะครับป้าสมพิศก็จะเสิร์ฟเกี๊ยวกุ้งลูกใหญ่ที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อกุ้งเต็มๆคำในราคาชามละ ห้าสิบ บาทบอกเลยครับว่าคุ้มค่าสุดๆเลยครับส่วนราคาเริ่มต้นของเมนูอื่นๆนะครับก็จะอยู่ที่ราคา สามสิบ บาทต่อชามเท่านั้นเองนะครับหากใครที่กำลังตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวลับๆที่เป็นหนึ่งในตำนานของจังหวัดอ่างทองที่นี่อ่างทองอยากจะแนะนำที่จะขอเชิญคุณผู้ชมนั้นได้มาสัมผัสความอร่อยที่ไม่เหมือนใครกับเย็นตาโฟซอสมะเขือเทศของป้าสมพิศร้านนี้กันเลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับร้านก๋วยเตี๋ยวป้าสมพิศนะครับจะเปิดเฉพาะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงหรือจนกว่าของจะหมดนะครับหากขับมาจากถนนสายเอเชียขับตรงมาที่ทางแยกบ้านอิฐก็ให้ขับตรงมาที่สี่แยกบ้านรออำเภอเมืองอ่างทองนะครับก่อนถึงสี่แยกบ้านรอนะครับให้เราชิดซ้ายก็จะลงมาที่ถนนเลียบคลองชลประทานคลองบ้านสายเมื่อเราขับลงมาแล้วนะครับให้เราขับตรงมาเล็กน้อยก็จะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวป้าสมพิศอยู่ทางซ้ายมือมาไม่ถูกพิกัดร้านจะอยู่ใต้คอมเมนต์เช่นเดิมนะครับติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด สี่ หก แปด สาม ห้า นะครับ